แซบค่ะ
แซบนะคะ ไม่ต้องถามถึงผู้หญิงอีกคนนึงว่าหายไปไหนนะคะ เดี๋ยวเธอจะตามมาแซบค่ะ แต่ว่าเราทำหน้าที่ไปพลางๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวแฟนๆรอ
อืม ใช่ไม่อยากให้รอนานนะ
ค่ะ
นางอยากมาเมื่อไหร่ก็ให้นางมา รอนางไปนางไม่มาก็คุยกันสองคนก็ได้จริงๆเดี๋ยวใครผ่านมาแถวนี้ก็จะ
เนอะ เรียกมาคุยเลยนะคะ
เรียกมาคุยเลยให้มันรู้เรื่องกันไป
ค่ะคุณผู้ชมอยู่ที่ไหนกันบ้างทักทายกันมาหน่อยนะคะ วันนี้สภาพอากาศโอ้โหไม่น่าจะเชื่อ
เขาบอกฝนตกหนักคือแถวเนี้ยอสมทตก
ตกหนักมากพี่ช่วงประมาณ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
11 โมง เที่ยงอะไรเงี้ยโอ้โหตกหนักมากแล้วก็ที่นนท์ค่ะที่นนท์ช่วงบ่ายๆตกหนักมากเพราะว่าวันนี้มีภารกิจไปแถวแถวนนทบุรีนะฝนตกหนักมากเลยนะคะที่ไหนไม่ตกแต่นนท์ตกตลอดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะสิเขาบอกว่าแถวแถวบ้านเราวัชรพลก็ตกหนักไม่รู้คุณผู้ชมอยู่ที่ไหนกันบ้างบอกกันมาด้วยนะคะ
ค่ะ จริงดิ ค่ะก็รักษาสุขภาพกันหน่อยนะคะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินนะคะก็วันนี้ข่าวที่เราจะมาแซบกันเนี่ยเป็นเรื่องร้อนๆของวันนี้เลยนะคะ
ค่ะ โอ้โห เชื่อว่าหลายคนจะต้องติดตาม เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของคดีดังที่โอ้โหเกิดขึ้นตั้งแต่นานมากแล้วใช่ไหมเพนตั้งแต่ปี
ค่ะ
2546 ผ่านไป 10 กว่าปี วันนี้ศาลก็สั่งจำคุกคุณจุฑามาศสิริวัลแล้วนะคะ
เข้าแล้วเหรอ
เข้าแล้ว
เข้าแล้วโอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
โอ๊ย
โอ้ยตายตายตาย
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวคนรอไง
ค่อยๆหายใจเข้า
ฮะ
หายใจเข้าออกช้าๆ
ออกก่อนเดี๋ยวจะเป็นลม
เหนื่อยมากสวัสดีคุณผู้ชมนะคะอ่ะ
เบาๆสวัสดีก่อนเร็ว ค่ะกำลังคุย
ไปถึงไหนละ
เดี๋ยว <laughs> กำลังคุยถึงเรื่องของคุณจุฑามาศ
กำลังคุยว่าคุณจุฑามาศสิริวัลเป็นอะไรกับวรรณสิริสิริวัล
เออ โอ้มีแต่คนถามอ่ะ
แล้วตอบได้ไหม
ไม่ได้เป็นแล้วขอโทษนะมีคนบอกว่าลูกสาวจะชื่อจิ๊บด้วยนะ
ฮะ
อ่ะ
จริง
จริงดิ
ใช่ก็เป็นไปได้เพราะลูกสาวชื่ออะไรนะจิตติโสภา
เออ ใช่ นะไม่ได้เป็นอะไรกัน
อาจจะชื่อเล่นชื่อจิ๊บคือนามสกุลพ้องกันใช่เพราะจริงๆแล้วบอกว่าเรื่องของคนชื่อนามสกุลเหมือนกันเนี่ยมีเยอะยกตัวอย่างนะจะบอกให้
คนก็คิดว่าเราเป็นลูกสาว เยอะ
ค่ะ
คือ คนห้องข่าววิทยุคุณณรงค์จันทองของเราอ่ะ
ค่ะ
มีณรงค์จันทองเยอะมากหลายคน
ชื่อนี้นามสกุลนี้ด้วยเหรอ
ถูกแล้วเวลาจะไปทำธุรกรรมอะไรเนี่ย ถึงขั้นนะวันก่อนหัวหน้าเขาเล่าให้ฟังถึงขั้นต้องไปโรงพักเลยแล้วบอกว่าไปคัดว่าณรงค์จันทองคือคนนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าณรงค์จันทองอีกคนเนี่ยไปมีคดีไว้หลายค
อืม โอ้โ
โอ
ดี้
อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวค่ะ
ห ใช่ใช่ใช่
คือมีคนที่ชื่อซ้ำกันนามสกุลซ้ำกันนะเยอะ
ตามกัน
ค่ะ
นะคะดิฉันเคยคุยกับทางกรมการปกครองเหมือนกันนะพี่แหม่ม
ค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่แล้วในเอกสารหลักฐานเนี่ยบัตรประชาชนเนี่ยมันจะไม่ตรงกัน
ใช่
อืม
เลขที่บัตรไม่ตรงกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่นะคะ
เพราะอาจจะเกิดคนละที่
อืม
อ่ะ
เรื่องแรกคุณจุฑามาศสิริวัล
ค่ะ
ค่ะ
ที่ไม่ได้เป็นอะไรกับวรรณสิริสิริวัล
ไม่ได้เป็น
ยืนยันแล้ววรรณสิริเขายืนยันแล้วดิฉันอ่านข่าวแล้ว
ดิฉันอ่านข่าวเองยังมีคุณผู้ชมบางท่านยังบอกว่าเป็นยังไงล่ะอ่านข่าวแม่ของตัวเองอ่ะสะใจไหมใช่ไหม
จิ๊บ
เกิดอะไรขึ้น
แล้ว
ไม่ใช
แล้วลู่กสาวก็โดนไป 44 ปีด้วย
ไม่งั้นถ้า
ใช่
เป็นยังไงล่ะเธอ
โอ้โห
โอ้
ตายแล้วน้ำตาไหล
ย
เออ
พรากเหรอไม่ใช่แล้วนะ
เออไม่ใช่ค่ะก็เป็น
ทำผิดก็ต้องโดนรับโทษไป
ไป
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะอ้าว
อีกเรื่องหนึ่งไม่รู้ทำผิดจะได้โดนรับโทษหรือเปล่า
ค่ะ
บอสอยู่วิทยา
เรื่อง อันนี้นานมากแล้วนะ
ไม่สงสัย
ว่า
ว่าเรารู้ข่าวนี้จากสำนักข่าวต่างประเทศนะ
ใช่
ใช่
เพราะว่าทำไมเขาอาจจะไปเจอไงแล้วเขาก็สงสัยว่า
ดิฉันว่าเขาเกาะติดแล้วเขาก็เล็งไว้แล้วแหละว่าปีนี้เนี่ย2017เนี่ยจะเป็นปีที่คดีความมันจะเริ่มมีผลแล้วว่าจะสิ้นสุดไม่สิ้นสุด
คือมันมีบางคดีสิ้นสุดไป
อืม
ใช
แล้วและบางคดีกำลังจะสิ้นสุดกันยายน
่ ปีนี้
อืม
แล้วพรุ่งนี้คือสำนักงานอัยการนัดมาเพื่อที่จะดูว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
อื
อ
ม
ื
ไงแล้วเขาก็จับตาว่าจะมาไม่มาเอ๊ะหรือจะอยู่ลอนดอน
ม
อืม
หรือจะเล่นหิมะเล่นสโนว์บอร์ดอยู่
เออ
หรือว่าจะไปดูแข่งรถด้วย
นะ
เอากันเข้าไปนะคะแต่ว่า
จ้ะ
คือก็จะรู้แล้ววันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะว่าจะฟ้องหรือจะไม่ฟ้องนะคะเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้กันอีกเรื่องนึงเมื่อวานนี้ครม.ออกมาตรการใหม่ๆมาตรการหนึ่งแล้วนะคะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะมาเมาส์ให้ฟังกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแต่ว่า
ค่ะ
วันนี้ก็ยังทันอยู่นะคะสำหรับเด็กวัยรุ่นที่อายุ
ไม่
ไม่เกิน20 นะคะ
20แล้วขับรถ
เท่าดิฉันเลยอะสิเนี่ยใช่ไหม
ถ้าเกิด
เยอะอย่าเยอะมโน
ฮะ
มันต้องบวกอีกเท่าไหร่จิบบี้
เสียใจ
นะคะก็บอกไว้ก่อนนะคะว่าวัยรุ่นเนี่ยอายุ
เสีย
ค่ะ
20 ถ้าเกิดคุณดื่มแอลกอฮอล์แล้วคุณขับรถแล้วโดนตำรวจจับไปตรวจ20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่เปิด
โดน
โดน
แล้วก็อยากรู้ไหมว่า20
นะ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันแค่ไหน
กี่ป๋อง
เออ
กี่ป๋องเดี๋ยวมาบอกกัน
เดี๋ยวมาบอกนะคะอ่ะไปเรื่องแรกกันก่อนเนาะเรื่องแรกนี่พี่แหม่มโซโล่ก่อนเลย
เออ ค่ะ
เรื่องของคุณจุฑามาศ สิริวัลที่วันนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบศาลนี้เขาตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะนะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับ เรื่องของการทุจริตเนี่ยเขาก็มีพิพากษาจำคุกคุณจุฑามาศ
อืม
สิริวัลอดีตผู้ว่าทท.และลูกสาวจิตติโสภา
อืม
ค่ะอืม
นะ คือคุณจุฑามาศเนี่ยโดนไป50 ปีจริงๆแล้วโดน11กระทงกระทงละ 6 ปีก็เป็น66แต่ว่าตามกฎหมายคือให้รับโทษสูงสุด
ค่ะ สูงสุด 50
50
50ส่วนลูกสาวโดนไป44 ปีนะคะ
ลูกสาวโดนด้วย
แล้วก็ให้ยึดทรัพย์สินที่ ฝากไว้ต่างประเทศ
ค่ะ
1.8 ล้านเหรียญ US
โอ้โห
1.8 ล้านเหรียญ
1.8 ล้าน
จิ๊บ
1,800,000เหรียญ US
ใช่
คูณไหม
ก็
โอ้ย
สิริรวมเขาบอกว่าถ้าน่าจะเป็นเงินประมาณ62ล้านบาทนี่
โอ้โหเป็นเครื่องคิดเลขที่คิดเร็วมากคิด
มากมาก
นะ
เร็วมากเลยอ่ะ
มากไวไว
คิดมาก่อนหน้านี้แล้ว
อ๋อโอเค
นั่นแหละคือทั้งสองคนเนี่ยโดนคดีตั้งแต่ปี
เออ
2546 จำได้หรือเปล่าทำข่าวหรือยังตอนนั้นที่ทท.
ค่ะเออ ทำแล้ว
ทำแล้ว
เขาจัดงานอะไรนะบางกอกฟิล์มเฟสติวัล
บางกอกฟิล์มเฟสติวัล
ค่ะ
อืม
เทศกาลภาพยนตร์กรุงเทพนะคะ
ใช่และปัญหาก็คือเหมือนกับว่า มีการไปว่าจ้างบริษัทของฝรั่งสองคนคือเจอรัลกรีนกับแพทริเซียกรีน
เออ แพทริเซีย
ค่ะ
เวลาประมูลงานตั้งแต่ปี46ถึงปี50นะยาวเลยนะ
ใช่
เออ
คือการประมูลงานเนี่ยมันก็มีอะไรที่ มีข้อสงสัยเพราะว่าบริษัทที่มาประมูลเป็นของสองคนนี้มีสาม
ค่ะ
อืม
สัญญาและเกี่ยวข้องกับสองคนนี้มันก็
อืม
อืม
น่าเชื่อได้ว่าน่าจะมีการพัวกันถูกไหม
ค่ะ
เออ
แล้วก็คุณจุฑามาศเขาบอกตามข่าวว่าไปรับเงินเจอ
อืม
คือมัน
รัลกรีนมา
มีการโอนเงินกันด้วยตั้งแต่แบบ
ใช่
ระดับแบบแคชเชียร์เช็คก็มีน้อยๆก็มีจนไปถึงแบบโอน
คือเขา วิธีการโอนเงินเขาไม่ได้
เยอะๆเลย
โอนเข้าคุณจุฑามาศแต่โอน
โอนเข้า
ค่ะ
เข้าบัญชีลูกสาว
ลูกสาวค่ะ
และเพื่อน
อืม
59 รายการนะจ๊ะ
โอ้มันมีความเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างผิดปกตินะอืม
ใช่คือเขาก็วินิจฉัยศาลวินิจฉัยว่าเนี่ย
ค่ะ
เป็นการใช้วิธีที่ไม่เหมาะสมเอกสารก็ไม่สมบูรณ์ไม่เป็นไปตามข้อบังคับของททท.นะคะและบริษัทที่ว่าจ้างมาเนี่ยปกติถ้าคนที่มาทำเนี่ยต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการทำอีเวนต์มีประสบการณ์อะไรต่างๆนานาถูกไหม
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเออ
แต่มันไม่เป็นเช่นนั้น
เออมันเป็นลักษณะแบบไหนอ่ะคือเขา
คือ
พี่บัง
บริษัทเขาอาจจะไม่เชี่ยวชาญคือเขาต้องไปตรวจสอบว่าสองคนนี้ไม่ใช่ตัวจริงนี่
อืมอืม
อืมอืม
ถูกไหม
ใช่ใช่ก็เป็นความผิดตามกฎหมายฮั้วประมูล
อืม ค่ะ
นะคะอันนี้คือหลักๆเลยนะคะแล้วก็ยังผิดในฐานะที่เขาเนี่ยเป็นพนักงานในองค์กรของรัฐด้วยนะเป็น
ค่ะ
อืม
รัฐวิสาหกิจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่
ก็ถือว่าผิดหนักเลยคราวนี้นะ
อืมอืมอืมแล้ว
นั่นแหละ วันนี้เขาบอกว่าตอนที่ไปที่ศาลทั้งสองคนทั้งคุณจุฑามาศและคุณจิตติโสภาเนี่ยก็ไปสีหน้าเรียบเฉยใส่ชุด
ค่ะ
ค่ะ
ดำไปแล้วก็ระหว่างฟังศาลพิพากษาซึ่งใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงก็หน้านิ่งนะแต่มีถอนหายใจเป็นระยะ
อืม
<sighs>
ก็เจอ
โอ้เป็นเราเราก็เครียดเนาะ
ใช
กระทงที่หนึ่ง่ก็คงแบบว่าถอนหายใจนะ
ค่ะ
11 กระทงก็11 ครั้งอ่ะ
แต่มันผิดหนักจริงๆ
เออ
คือ
อ่ะนะ
ค่ะ
มันผิดหนักจริงๆ
เออ
คือตอนนี้คุณจุฑามาศเนี่ยอายุ70แล้วนะ
โห
ค่ะ
ลูกสาวอายุ43เท่าจิบบี้เลยป่ะ
โอ้ยไม่พี่เด็กกว่าประมาณรอบนึง
โอ้ย3
เฮ้ย
ปีนี่คือรอบหนึ่งใช่ป่ะ
ไม่ใช่ <laughs> เออนะ
นั่นแหละและหลังจากที่ศาลพิจารณาเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าอะไรป่ะคือ ทนายความนำหลักทรัพย์มาประกันตัวคนละ1 ล้านบาท
ค่ะ
เออ
ยื่นให้ศาลอุทธรณ์พิจารณาขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะให้ประกันหรือไม่ให้ประกันเพราะว่าคือในส่วนของทางการเองเขาก็มองว่าคดีนี้เป็นคดีร้ายแรงอาจจะมีแรงจูงใจให้หลบหนีก็ได้ถูกไหม
เออ ค่ะ อ๋อ ค่ะเออเพราะว่าจำคุกตั้ง50
อืม
ปีกับ 44 ปีนะคะเออ
โห
คือถ้าให้ประกันวันถ้าไม่ให้ประกันวันนี้ทั้งคู่จะถูกควบคุมตัวไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ก็อยู่ด้วยกันเลยเหรอ
คือตอนนี้
แหมก็คงต้องอยู่ด้วยกันแหละ
กำลังตอนนี้พยายามเช็คข่าวอยู่นะคะว่าผู้สื่อข่าวในพื้นที่เนี่ยรายงานมาว่ายังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าว่าสรุปแล้วได้ประกันตัวหรือว่ายังไม่ได้ประกันตัวนะคะ
เราก็ไม่รู้นะว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยลูกสาวจะทราบไหมว่าแม่โอนตังมาให้
ค่ะ โอ้ยน่าจะรู้นะ
อ๋อ
เหรอ
ล่าสุดค่ะมีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าคุณจุฑามาศและลูกสาวเนี่ยตอนนี้ถูกนำตัวไปที่เรือนจำแล้วนะคะ
ว่า
อืม
หลังจากศาลอุทธรณ์เนี่ยยังไม่มีคำสั่งลงมาพอยังไม่มีคำสั่งลงมาวันนี้ก็ต้อง
ต้อง
ควบคุมตัวไปที่เรือนจำก่อนนะคะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นคงจะต้องมาดูอีกทีว่าตกลงศาลจะพิจารณาว่าอย่างไรก็เชื่อว่า
ค่ะ อ๋อ
ศาลท่านคงให้ความยุติธรรมแหละนะ
อืมอืมอืม
ใช่ถือว่าคดีนี้เป็นคดีทุจริต ระหว่างประเทศคดีแรกนะ
ใช่
คะที่มีการติดตามทรัพย์สินกลับมาคืนประเทศไทย
ค่ะ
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 นะถือว่าเป็นคดีใหญ่เลยนะคะก็24มีนาที่ผ่านมาทางปปช.ก็ชี้มูลแล้วไงว่าร่ำรวยผิดปกติแล้วก็มีมติให้ยึดทรัพย์แล้ว
เออ อืม
อืม
65 ล้านนะคะกลับคืนประเทศไทยนะ
เออ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีตัวอย่างก็ได้เนาะพี่แหม่มเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยคือเจ้าหน้าที่รัฐ
อืม ค่ะ ใช่
ที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเนี่ยคือไม่ค่อยจะเด็ดขาดสักเท่าไหร่แต่ว่าระยะหลังมาเนี่ย
ใช่
โอ้ยคดีเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นตัวอย่างอ่ะ
กรรมไล่ตามทัน
อืม
คือใครทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นถูกไหม
จริงจริง
นะคะ
เออใช่นะคะ
ก็นานมาแล้วแต่ว่าผลก็มาแบบนี้เหมือนกันแต่อีกคดีหนึ่งใช่ไหมพี่แหม่มที่บอกว่า
ค่ะ เออ
มันยังไล่ตามไม่ทันสักทีเนาะ
นั่นน่ะสิเป็นคดีที่เกี่ยวกับข้องกับแบบว่าเซเลบนะ
อุ้ย
เซเลบ
แล้ว
เซเลบ
เราก็คือก็ต้องยอมรับอย่างนะบางทีเนี่ยนักข่าวไทยนะก็จะตามเฉพาะช่วงเวลานั้นอะแล้วพอ
อืม ไม่เกาะติดตลอดถูกไหม
ไม่ได้เกาะติดตลอดแต่ว่าสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยบางทีเขาจับตาตรงนี้อยู่ไงเขา
ค่ะ
คือเขา
จะดูว่ามันมีความมีโครงสร้างอะไรที่มันมีบางอย่างที่มันแบบมีกลิ่นหรือเปล่า
น่าสงสัยหรือเปล่าถูกไหม
เขาเลยเกาะเลยอะคดีนี้
แล้ว เขาเกาะแล้วเขาก็จะปล่อยของมาให้เราเห็น
ใช่
โดยเฉพาะต้องปล่อยของก่อนวันพรุ่งนี้ที่
ใช
ค่ะ
อัย่การนัดมาเพื่อจะดูว่าตกลงจะฟ้องหรือไม่ฟ้อง
ใช่ เออ
คดีคุณบอส
ถูกไหม
วรยุทธ์อยู่วิทยา
วยุทธวิทยาเป็นทายาทของ
ค่ะ
กระทิงแดงบอกไปเถอะ
เครื่อง แหม
กระทิงแดง
คนไม่รู้กันเรื่องยังไง
เขารู้กันหมดแล้ว
นะ ไปชนตำรวจสน.
เครื่องดื่มชูกำลัง
ทองหล่อ ไปชนตำรวจสน.ทองหล่อเสียชีวิต
ไม่ต้องอ่ะ
ค่ะ
ใช่คือ
นะเขากำลังแบบเติบโตในหน้าที่การงานเลยนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไม่มีกี่กระทงนะกี่คดีนะ
เออ มีสี่คดี
4 คดี
หนึ่งประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทรัพย์สินเสียหายสองขับรถเร็วเกินกำหนดคดีนี้
ค่ะ
อืม
หมดอายุความไปแล้วตั้งแต่3 กันยายน56นะจ๊ะ
โหจนหมดอายุความไป
เออ
หมดไปแล้วสอง
แล้วอ่ะ
เออ
คือขับรถขณะมึนเมาสุราสี่ไม่หยุดช่วยเพราะว่าจำได้ไหมคือเกิดเหตุแล้วชนไปแล้วก็
อืม
ลากไป
ลากไปแล้วพยายามสะบัดให้เขาหลุดออกจากรถตัวเอง
หลุด
อืมอืมอืม
ลากไป200 เมตรอะพี่ไม่น้อยเลยนะ
และคดีนี้ก็คือตอนแรกเนี่ยจำได้ไหมว่า
รถโคตรหรูเลยอะ
รถหรูมาก
เฟอร์รารี่บอกเหอะจริงๆแพง
จ้ะเฟอร์รารี่แล้วตอนที่เอาคนมาสารภาพไปเอาคนที่อยู่ในบ้านมาสารภาพ
ใช่ ตอนนั้นเราสงสัยเหมือนกันนะว่าทำไม การทำหน้าที่ของตำรวจอ่ะมันมีกลิ่นอะไรบางอย่างนะที่แบบไม่เกาะติดเลยอ่ะ
ใช่ ก็บ้านเขาอยู่สนทองหล่อตำรวจสนทองหล่อผู้กำกับตอนนั้นมั้งใช่ไหม
เออ ใช่
ค่ะ
ก็เอาคนที่อยู่ในบ้านมาสารภาพแทนอ่ะ
ใช่ใช่
ยังจำได้เลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะสื่อไปรุมหน้าบ้านกันเยอะมาก
ใช่
อืม
ไปเกาะติดกันนะคะแล้วก็คือก็ไม่ยอมออกมาแล้วก็คดีเนี้ยมันก็ยืดเยื้อยาวนานเหตุเกิดตั้งแต่ปี
ใช่
2555
ค่ะ
จนเราเกือบลืมไปแล้ว
เราคิดว่าเขาเนี่ยไปกบดานอยู่ต่างประเทศเราคิดว่าอย่างนั้นจริงๆนะ
เออ
แล้วเขาก็ไปจริงๆ
เพราะ แต่เขาไปไปกลับๆนะเขาไม่ได้ไปแบบไป
ค่ะ
เออ
ตลอดนะคุณอนัญญา
ใช่เขาบอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยไปต่างประเทศ9 ครั้งอันนี้
ใช่
AP รายงานนะคะ
ค่ะโอ้โห
ใช่ใช่
สำนักข่าว AP รายงานละเอียดมากว่าไปทำอะไรบ้างไปดู
ใช่ กิจกรรมขึ้นอยู่บนอะไรนะบน รีสอร์ทหรู
อืม
ราคา30,000 40,000ต่อคืนใช่ไหม
คืนละ 1,000 เหรียญที่หลวงพระ
ค่ะ
เออใช่นะแล้วก็ยังเหมือนไป
บาง
ปาร์ตี้อ่ะ
เออ
นะแล้วก็ไปดูแข่งรถอะไรสารพัด
ค่ะ นั่ง นั่งเก้าอี้ VIP ดูฟอร์มูล่าวันนะจ๊ะ
ใช่ เออนะ
รวยปะล่ะเขารวยอ่ะ
ก็เขารวยเนี่ยไม่ว่าแต่รวยแล้วทำผิดแล้วมันต้องไม่ได้รับผิดเหรอ
คือ
นั่นแหละถูกจับตามองประเด็นนี้มากๆเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยเขาก็ดูถึงกระบวนการยุติธรรมของไทย
เออ อืม
ใช่ใช่
ด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
สำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยจับจ้องเรื่องนี้มากเลยพี่แหม่ม
อื
อืมถูกสิเพราะว่า
ม
อืม
คือเขาก็มีคำถามก่อนหน้านี้ขนาดพี่ชายของดาบตำรวจที่เสียชีวิตเขายังมาตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันสองมาตรฐานหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
ค่ะ
ถ้าคนปกติขับรถชนนู่นนี่นั่นโดนนะแต่เผลอก็
ใช่
อืม
มีแพะถูกไหม
ใช่แม่เออร้องกันดังระงมเลยอ่ะใช่ไหมอืม
จากแรก นะ ถูกไหม แต่ว่าคดีนี้จะ
ไม่ค่อยได้กินข้าวหรอก
ไป
เอ
ต่อต่อ
อ
แล้วทุกคนก็แบบไปตั้งข้อสังเกตเอ๊ะทำไมเวลาคดีแบบว่าลูกเศรษฐีอะพูดกัน
ค่ะ
มีความผิดเนี่ยมันมักจะมีเหตุอะไรที่แบบว่าไม่ต้องติดคุกก่อนหน้านี้อะคดีหมูแฮมก็โดนไปแล้วถูกไหม
อืม ใช่ใช่
เออ
แพรวาเนี่ยความที่เป็นเยาวชน
ค่ะ
ก็แบบรอลงอาญาแต่เรื่องทางแพ่งการฟ้องร้องเรียกเงินอะไรเนี่ยก็
อืม
อืม
ยังอยู่นะแล้วก็มีน้องที่เล่าให้ฟังคือบังเอิญเพื่อนเขาก็อยู่ในรถตู้คันนั้นเขาบอกว่า
ค่ะ
จะฟ้องร้องต่อเนี่ยเรียกค่าเสียหายเนี่ยมันก็ยังตกลงกันไม่ได้
เออ
บางคนเนี่ยถึงขั้นบอกว่าจะไม่มาศาลแล้วเพราะว่ามันเรื่องของค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าคือระยะเวลามันเนิ่นนานมากเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่
เออเออ
อืมใช่แต่มันก็มีรายงานมาจาก
นั่นแหละ
AP เช่นกันนะคะว่าครอบครัวของตำรวจที่เสียชีวิตเนี่ยดาบวิเชียรเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
เขาก็เหมือนกับยอมรับเงินไกล่เกลี่ยนะคะก่อนหน้านี้เนี่ย100,000
อ่า
ดอลลาร์นะคะ
100,000 ดอลลาร์ก็เท่าไหร่อ่ะคุณอาตี30
อืม
40
เออ
พี่ไม่ยากอีกแล้วกดคอมพิวเตอร์แป๊บนึง
เท่าไหร่อ่ะ 4 ล้านมั้งประมาณ
เออโดยประมาณนะคะ
โดยประมาณ 4 ล้าน
เออ
เป็นข้อแลกเปลี่ยนว่าจะไม่เอาความผิดทางอาญากับทางคุณบอสอยู่วิทยาท่าน
เกือบ4 ล้าน อืม
อ๋
นี้นะคะแล้ว
ค่ะ
อ
คุณพรอนันต์พี่ชายเนี่ยที่มีส่วนแบ่งร่วมก็ยัง ก็คงมีเหมือนกันข้อกังขาอยู่นะก็ยอมรับเหมือนกันนะคะว่า
ค่ะ
มันเป็นเหมือนเงินเลือดอ่ะ
อืม
เป็นเงินที่ดูแล้วมัน
อืม อืม
เขาก็ไม่ได้อยากได้
ไม่ได้ใสสะอาดหรือบริสุทธิ์อ่ะเอาว่าเข้า
เออ
อืม
จริงอะนะเออ
เออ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 
แล้วต้องเข้าใจคดีที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ย จะมีโทษสูงสุด6 เดือนจะหมดอายุความกันยายน60
ค่ะ
ค่ะ
แต่ขับรถโดยประมาทเนี่ยมีอายุความ10
อืม
ปี
อืม
โอ้
คือถ้าศาลสั่งฟ้องมันก็ในขั้นตอนการพิจารณาบรรดานักกฎหมายเขาบอกว่าก็มันอาจจะมีเหตุบรรเทาโทษเพราะว่า
อืม
คือ รับญาติรับเงินไกล่เกลี่ยไปแล้วแต่
ค่ะอืม
ค่ะ
ว่าทั้งหมดนี้ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาและดุลพินิจของศาลนะเราไม่ได้ชี้นำนะ
ค่ะ
เออ
เออ
แต่ว่ามันก็มีเหตุปัจจัยที่น่าจะเป็นได้รับเหตุการณ์บรรเทาโทษอะไรอย่างนี้
อืม
เอออ๋อเหรอ
อืม
เพราะเข้าไปดูแลผู้เสียชีวิตไง
ค่ะ
ไป
อืม
เออ
งานศพไม่จำไม่ได้ตอนนั้นอะใครจำได้บอกด้วย
เออลืมนะแต่ว่าสิ่ง
เออ
แต่คุณพ่อเขาไปจำได้ละว่าพ่อเขาไปใช่ไหม
ที่ จำได้จำได้แต่ว่าสิ่งที่ตอนนี้เรากำลัง เรากำลังรู้สึกว่าสายตาของสำนักข่าวต่างประเทศมองเราเนี่ยไม่ค่อยดีไง
อืมใช
ใช่
นะมอง่คือเขาไม่ได้เทียบเฉพาะกรณีนี้แต่เขาพยายามเทียบอย่างกรณีของคุณแพรวา
เออ
นะหรือว่าคดีของคุณ
เออ
หมูแฮม
หมูแฮม
หมูแฮมใช่ไหมหรือว่าคดีนี้ก็แล้วแต่เนี่ยเขาบอกมันไม่ใช่คดีแรกอะที่
ค่ะ
ค่ะ
มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม
อืม
ไม่ต้องจับเอาให้ชัดเจนไงว่าตกลงแล้วเนี่ยมันมีกระบวนการอะไรที่มันซ่อนอยู่หรือเปล่า
ใช่ไหม
นะ
เออ
มีอะไรการเอื้ออะไรกันหรือเปล่าถูกไหม
ใช่ เออ
โอ้ยแต่
เออ
ใช่
จริงๆแล้วภายใต้การนำของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนนี้เนี่ยดิฉันก็มั่นใจนะคะว่าทุกอย่างมันน่า
อืม
อ๋อเหรอ
จะแบบว่าเป็นแบบตรงไปตรงมา
ขอดูตาหน่อยสิ
ตรงไปตรงมานะคะ
ไปตรงมากระพริบตาทีๆ
ตรงไปตรงมาแล้วก็แบบ
ค่ะ
ถ้าไปเข้า
ชัดเจน
ถ้าไปเข้าเครื่องจับเท็จนะเป็นพันเสร็จเรียบร้อย
เอ๊ะ เสียงดังแล้วตอนนี้นะตอนนี้นะอ่ะ
เอ อจ้า
เดี๋ยวทักทายคุณผู้ฟังทางบ้านคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยนะคะคุ
ค่ะ
ค่ะ
ณพัทาสวัสดิ์และสวัสดิ์เดี๋ยวก่อนนะที่ฉัน
เอาอ่านตามที่ชอบใจเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะสวัสดีทักทายกันเข้ามา
เออ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะก็
เออ
สวัสดีจากลำปางก็ชัดคุณใกล้ลุงก็คุยเรื่องอะไรกันหลายเรื่องเลยนะคะคุณกระต่ายหรือคุณกระแตเอ่ย
อืม
ภาพวันนี้ติดขัด
เออ
แล้วคะลองตรวจเช็คสัญญาณดูอีกทีนึง
ติดขาดอ๋อ คุณกระแตที่จำกระแตน่าจะอยู่เยอรมันนะจำ
ค่ะ
กระต่ายหรือกระแต
ได้กระแตเออ
นะคุณมังสวิรัติผัดไทยอู้หิวเลยค่ะ
ค่ะ
นะขายผัดไทยอยู่กำมะลาภูเก็ตเด้อ
โอ้
โอ้
โอ้ ส่งมาเลยส่งมากำลังหิว
แม่หิวอยู่พอดีเลยน้องอาร์มสวัสดีนะคะ
อ่
น้องอาร์ม
พี่จิ๊บแต่ว่าอายุ27อู้น้องอาร์มทายถูกได้ไงเนี่ย
า โอ้โห น้องอามเอาใจกันเกินไปหรือเปล่า
โถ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 
เออใช่
แม่
เออ
ใช่ใช่
หญิงพรสวรรค์คิวเพลสลำปางนะคะเหตุต้นผลกรรมโอ้จริงจริงจริงนะ
อืม
เออ
คะ
ใช่
บ้านปลายชีวิตอาศัยในคุกนะคะสวัสดีสามแซ่บคุณชุติพงศ์คุณใกล้ลุ่งหลวงพี่อาร์มเอาแซวกันเองนะคะแล้วก็
อ่าจ้ะ
คุณพัชรวาท
เนี่ย
นะพัสร
ที่อ่านใช่ไหม
ดิฉันอ่านคุณพัชรวาทนะ
วาทเอ
ข่าวลูกชายกระทิงแดงหลายปีแล้วนะยังไม่จบสักที5
อ
ปีมาแล้วค่ะ
ค่
จ้ะ
นะเราก็ต้องไม่ให้มันจบค่ะเพราะว่า
ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วจะต้องพยายามเกาะติด
นะ
ใช่
นะ
ต้องอยู่ที่สื่อ
มีคุณผู้ชมแนะนำมาบอกว่าคลิปผู้หญิงขับแท็กซี่เนี่ยวันนี้แรงมากเอาไม่พลาดค่ะดิฉันมีมา
เออ
เออ
ต่อเนื่องกับเรื่องของแอลกอฮอล์20
ใช่
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
สุด
ไปไม่ไปไปไม่ไป
เฮ้ย
ไม่
ไปเลยไปเลย
กลัวตรงไหนหรือป่ะกลัวตอนที่กำลังหันมาทะเลาะแหละ
มันแล้วเนี่ยแล้วรถพืดไปเลย
ขับรถแล้วไม่ ได้มองกระจกหน้าไงแล้วยังไงอะขับคือแบบไม่
เออ
ป่ะ
ป้าเขาอาจจะชำนาญไง
แล้วยังไงอะ แล้วเขาไม่ทำผิดครั้งแรกเขาทำผิดมาแล้วหลายครั้ง
เอ้ย ใช่
แล้วเนี่ยแล้วพอถึงเวลา Uber Grab มาเนี่ย
ก็มาบ่นเขาอีก
จะไปเขาเออ ให้บริการแบบเนี้ยถูกไหม
อ้าวเดี๋ยวคุณผู้ชมบางคนยังไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นวันนสิรินะ
เออ
มีคุณผู้หญิง
มันมีคลิปหนึ่งออกมานะคะเป็นคลิปที่
ค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยไปกับทางคุณ
ลูก
นะ
น้าแล้วก็ลูกชายนะไป
ลูก
เออ
กัน 4-5 คนเนี่ยค่ะนั่งรถคันเดียวไปปรากฏว่าก็บอกให้ไปส่งปลายทางบอก
ค่ะ
อ่ะ
แท็กซี่แล้วแท็กซี่ผู้หญิงนะบอกไปส่งทางนี้นะไปทางเส้นทางนี้แท็กซี่ไม่ยอมไป
เขาจากแพลตินัมไปใช่ไหมเออ
เออ
จะไปเข้าสาร
ไม่ยอมไปทางนั้นไปอีกทางนึง
นางอ้อมอ่ะนางอ้อม
ไปวน นางอ้อมไปเสร็จแล้วกลับมาวนจะมาออกแพลตินัมอีกเออ
ใช่คุณผู้หญิงก็
คนนั่งก็เลยรู้แหละเออโดนแน่แน่เออ
เอ้ยมันยังไงนะ
เฮ้ยพี่มันมีความเป็นไปได้ไหมว่านางไปไม่เป็น
ไม่หรอกนางไปเป็นนางจะต้องจงใจอะไรสักอย่าง
ก็ไม่รู้ว่าจงใจอะไรหรือเปล่าแต่ว่าก็มีปากเสียงกันนะคะ
เออ ค่ะ
ค่ะ
มีปากเสียงกันแล้วตอนแรกเนี่ยคลิปเนี่ยมาเห็นตอนที่คือเห็นหน้าชัดมาก
โอ
อืม
เห็นหน้าคนขับชัด
้
โอ้
มากเห็นกอทอเห็นทุกอย่างเลยอะนะ
อย่างเลย
เออ
ชัดเจนเลยนะตอนแรกเนี่ยที่เราเห็นในภาพเนี่ยคือพยายามจะไล่ลงจาก
เออ และ
เออ
รถไปก่อน
เออ
ค่ะ
ไล่ไปก่อนแล้วเหมือนลงไปได้สองคนมั้งคนสองคนใช่ไหมแล้ว
ถ่ายคือเพราะว่าถ่าย ใช่
เออ
แล้ว
ยังเหลือตัวเด็กลูกชาย
เด็ก
เออเด็กอยู่ข้างหลัง
เออ
ลูกชายกับตัวคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยยังอยู่ข้างบนอยู่
ค่ะ
เออ
ยังไม่ยอมลงยังลงไปไม่ได้แล้วก็เหมือน
เออ ขับไปทั้งอย่างนั้น
จะขับออกไป
ใช่ขับไปทางอย่างนั้นน่ะถูลูกถูกกังไปอ่ะ
เออ
เออ
คิดดูดิ
ดี เออ
อันตรายมากนะอันตรายมาก
ดีดีนะเด็กไม่ติดไปด้วยอ่ะเออ
แต่เด็กเด็กนั่นขวัญเสียมากเลยนะเห็นไหม
เออ
ใช่เพราะว่าในคลิปเนี่ยเด็กบอกแม่ลงโหแม่
เห็นในคลิปไหม เอ อเด็กกลัว
แม่อยู่ถ่ายลง
คือเห็นการทะเลาะอะไรกันแบบนี้แล้วเนี่ยคือมันมีเด็กอยู่ด้วยมันน่ากลัวเหมือนกัน
เออ
ใช
นะ
ใช่นะ
่ใช่ใช่
คือแบบ ใจของเด็กด้วยความรู้สึกของเด็กด้วยนะคะแต่ว่าการที่ถ่ายคลิปมาแบบนี้มันก็มีประโยชน์ตรงนี้แหละถึงได้รู้ว่าเธอคือใครและที่
อืม ค่ะ
เออ
สำคัญเนี่ยเธอไม่ได้ทำผิดครั้งนี้ครั้งแรกเพราะว่าเธอเคย
แต่ว่าก็ยังสามารถขับรถแท็กซี่ต่อได้
ทำผิดมาก่อนหน้านี้สิ
เคยใช้มีดขู่ผู้โดยสารเมื่อปี56
เออ
เออ
คิดดูสิ
จริงๆจริงๆนะกรมการขนส่งทางบกเนี่ยจะต้องมีการตรวจสุขภาพจิตคนขับรถแท็กซี่บ้างนะ
เฮ้ยเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เคยติดแบล็คลิสต์แล้วคือถึงขั้นติดแบล็คลิสต์เลย
เออ
แล้วขับแล้วออกมาขับอีกได้ยังไงไม่เข้าใจไงอันนี้ไม่เข้าใจ
นะแต่ว่า นั่นน่ะสิมาขับอีกได้ไงแล้วได้ใบอนุญาตใบขับขี่สาธารณะด้วยนะ
อืม
ใช่
นั่นน่ะสิ
ได้แบบถูกต้องด้วยนะนั่นน่ะสิ
ก็นั่นแหละ นั่นแหละนี่ก็เป็นเหตุที่แบบว่าทำให้ Grab และ Uber เขาโจมตีไงว่า
ค่ะ
ใช่
เรื่องของการบริการเนี่ยคือถ้า ต้องดูตัวเองให้ดีก่อนไหมแล้วค่อยไปว่าเขาเออืถูกไหม
อ มใช่ใช่แต่ว่าล่าสุดตอนนี้เหมือนกับว่าจะเป็นการนอกจากปรับแล้วเนี่ยยึดใบขับขี่นะ
อืม
ยึดเลยนะ
ยึด
ยึดก็คือเหมือนกับว่าใช้ไม่ได้อีกแล้วอ่ะคือหมด
ขับไม่ได้ละ ใช้ไม่
เออ
อาชีพเนี้ยจบ
ได้อีกละ
เออ
เลยจบเฮเลย
คือตอนนี้ขนส่งไปจัดการยัง
ป้าแกไปทำอย่างอื่นก็อาจจะเป็นอันตรายต่อคนอื่น
จัดการแล้วพอเขาตรวจสอบไงแล้วก็
เออ ค่ะ
เออ
ทุกอย่างมันชัดค่ะหน้านี้ชัดมากเลยกิริยามารยาททุกอย่างชัดหมดเลยคือดิฉัน
เออ
เออ
ว่ากิริยามารยาทเนี่ยอันนี้คืออาจจะแตะไม่ได้นะคือเห็นแล้วก็ตัดสินกันเองว่าถูกไม่ถูกแต่ว่าความมีสติแล้วก็ความปลอดภัยของการที่นั่งอยู่บนรถเนี่ย
เออ
ใช่
ขับขี่ใช้ทางสาธารณะกับคนอื่นเนี่ยสำคัญ
สำคัญ
ค่ะ
มากนะ
คือถ้าเกิดว่าตัวเองเกิดอะไรไม่เท่าไหร่แล้วไปโดนคนอื่นอีกอันนี้ก็แย่อีกนะคะ
ใช่ ใช่
อืม
คือเราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุหรอกว่าระหว่างทาง
ค่ะ
เออ
เนี่ยเขามีปากมีเสียงหรือใช้ถ้อยคำอะไรกันก่อนหน้านี้
ใช่
อ่า
ธรรมชาติของคนถ่ายคลิปเนี่ย
เขาก็ต้องถ่ายตอนที่แบบว่าเขา
ถูก
นะ
อันนี้เรา
เออ
อืม
ก็ต้องแบบ
ตัวเองมีปัญหาเนี่ยจะถ่ายทำไมต้องถ่ายกับตอนคนอื่นมีปัญหา
ใช่อาจจะต้องมองได้สองมุมแต่ขณะเดียวกันเองเนี่ยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่ปลอดภัยเลยนะคะ
ใช่ เออ
จ้ะ
กับผู้โดยสารแล้วก็การที่จะรักษากิริยามารยาทหรือข่มจิตข่มใจเนี่ยก็สำคัญบางทีเจอแบบเนี้ย ถึงตัวเองนะต้องแสดงละครนะคือเหมือนกับอ้าว
เออ
ลงไปเลยค่ะ
ค่ะ
มันก็คือพอมันเจอแบบนี้ขึ้นมันอาจจะดาวลงก็ได้ไงถ้าเกิดแบบ
ไม่
พลิก
เขาอาจจะ
หรอกแต่เรา
วิกฤตได้เป็นโอกาสอะเนาะ
ไม่หรอกแต่ว่าเขาอาจจะ สติหลุดจริงๆตอนนั้นอะ
ไม่รู้นะว่าเขาเป็นโรคหรือเปล่าเราไม่รู้นะอันนี้คือเรื่องจริงนะเรา
อืม
เหรอ
ไม่รู้นะที่ฉันไม่รู
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
้แต่ว่าประเด็นคือว่าเป็นหรือไม่เป็นแล้วปล่อยให้มาขับได้ยังไง
อ๋อ คุณเอกพงศ์บอกว่าอาจจะขาดสตางค์จน
สิ้นสติมันเครียด
สิ้นสติเออ
เราก็ขาดสตางค์นะคะ
ถูกค่ะน้องเอก
เราก็ขาดสตางค์นะแต่เราไม่ได้สิ้นสตินะ
เออ อื
เฮ้ย
มจ้าอ่ะ
มายืมมาเลย300
เอาแหละเอาแหละ
ไม่พกตังค์เออ
นี่นะคะก็คุณพัสรวาทนี่บอกเราแล้วขอบคุณมากนะคะก็บอกว่าเสียงติดขัดนิดหน่อยภาพบางครั้งไม่คมชัดนะคะเดี๋ยวทีมงานปรับปรุงนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยคุณตุ๊กตา
อ่ะ
อ๋อ
บอกเยอรมันติดขัดวันนี้
ห
เยอรมัน
อ๋อ
รอ
ติดขัดเหรอ
ตายแล้วตายแล้วอ่ะค่ะอีกเรื่องนึงอีกเรื่องติ่งที่เราบอกกันไว้ก่อนหน้านี้
ค่ะอามาเปลี่ยน เรื่องแอลกอฮอล์20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันแค่ไหนกันเชียวเพ็ญพันธ์อะ
ใช่
ได้กี่อึกได้กี่อึก
จะบอกเลย
ให้พี่แหม่มดีกว่าพี่แหม่ม
ถ้าเดิมเนี่ย50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คือสำหรับผู้ใหญ่ถูกไหม
ค่ะค่ะ
เบียร์6 กระป๋องเล็ก
กี่ขวด
6 กระป๋อง
6กระป๋องเล็กเออ
อุ้ย20ก็ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ
อันนี้หมอบอกมานะคะ
2 กระป๋องครึ่ง2 กระป๋อง
ส่วนไวน์นะคะเพ็ญพันธ์ได้2แก้วเท่านั้น
อันนี้อะไร50ใช่ไหม
อันนี้ 50
อันนี้ 50 มิลลิกรัมเปอร์
50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ใช่
คือเราเนี่ยอายุเท่าเราเนี่ยยังได้ไวน์2 แก้วยังได้เบียร์5กระป๋องเล็ก
เนี่ยก็ ใช่ 6 6
เอ้ย 6 กระป๋องเล็ก
แต่ไม่ใช่กินพร้อมกันนะ ไวน์2แก้วหรือเบียร์5 กระป๋องอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ ทีละอย่างทีละอย่างกินอย่างนั้น
ทีละอย่างไม่ใช่ได้บอกว่าเดี๋ยวอันนั้นบวกกันเลย
ก็หมดสติเออเหล้าได้6ฝา
<laughs> บวกกัน
อ๋อฝาเล็ก
คือ
ตวง
ฝาใหญ่
ฝาเล็กฝาใหญ่อ่ะ
โอ้ยฝามันก็มาตรฐานเลยมั้งเออ
เหรอก็ได้
อันนี้ก็ไม่ชำนาญเท่าไหร่นะ <laughs> พอรู้บ้างเล็กน้อยเออ
จริงเหรอแล้วถ้าโซดาเยอะล่ะ
ส่วนถ้า
โซดาเจือจางอะไรเงี้ย
มันฝาเขานับเป็นฝา
เอ
อื
เออถูกไหมส่วน
ม
อ
ถ้า20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี่ต้องเบียร์ไลท์2กระป๋อง
อ๋อ
ไลท์ก็เบามาก
ก็เบามาก
อุ้ยพูดเหมือนดื่มเป็นเลย
เออ
อะไรอะคือ
หรือรู้จักไหมเบียร์ปลอมอะที่แบบว่าทำเป็นกลิ่นเบียร์เออถ้าอยาก
อืม
มันไม่ได้อารมณ์ป่ะสำหรับคอกินเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าอยากดื่มไม่ต้องขับ
ถูก
อยู่บ้าน
เออ
แล้วก็เด็กน้อยเนี่ยอายุ20เนี่ยตอนนี้เอาจริงเอาจังมากเลยนะถ้าเกิดว่าหนูอายุ20นะจ๊ะหนูไม่ควรดื่มนะจ๊ะหนูเป็นวัยรุ่นนะจ๊ะหนูไปกินนมนะหรือว่ากินนมกินน้ำหวานกินอะไรก็แล้วแต่
ใช่ อืม เพนพันแต่วัยรุ่นเนี่ยที่เขาไปเที่ยวคือมาตรการนี้เขาตั้งใจจะให้ดูแลช่วงสงกรานต์ถูกไหมเพราะว่ามีสถิติผู้เสียชีวิตเยอะ
ใช่ ค่ะ
ใช่
ถ้า ไปเที่ยวสงกรานต์ให้กินนมสาดนม
สาดความสุข
มัน เออมันจะดีไหมเออ
เฮ้ย
แหม่
ถ้าไม่งั้นก็สาดกันอยู่บ้านสาดกันอยู่บ้านกินกันที่บ้าน
สาดกันมาเต็มที่
กินกันที่บ้านนะคะไม่ไป
เออ ปลอดภัยไร้กังวล
ใช่ก็คืออย่าขับรถเพราะว่าเขาบอกว่าสถิตินะคะ
ค่ะ
ที่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงของเทศกาลปีใหม่เนี่ยผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากเมาแล้วขับมีมากถึง 2,800 คนและในจำนวน
ค่ะ
1,807 คนเป็นเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 20 ปี
โอ
อืม้คือนักดื่มรุ่นเยาว์เนี่ยเพิ่ม
ยอยากลองอะอยากรู้
เยอะใช่ใช่
มากขึ้นถูกไหมอืม
แล้วเขาบอกว่าเวลาแบบวัยรุ่นเนี่ยเวลาดื่มธรรมดาธรรมชาติเลยโหมันก็จะแบบเบื่อมันกินแล้วสนุกอ่ะกินแล้วเพลินอ่ะ
หยุด
เออ
กินแล้วติดชึ่งอ่ะกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆแล้วแบบอ้าวต้องกลับบ้านแล้วอะไรเงี้ยขับรถกลับบ้านไป
ไม่ได้
ให้นอนบ้านเพื่อนให้นอนบ้านเพื่อนเสนอให้นอนบ้านเพื่อนเออ
เมา ดีดีเพื่อนไม่ครบก็กินที่บ้าน
ใช่
กินบ้านเรา
เออ
นะก็เตือนกันเอาไว้นะคะเพราะกฎหมายแรงนะคะ
ใช่ใช่
เราต้องรับผิดชอบต่อคนบนท้องถนนด้วยคือไม่ใช่ว่ากินอะตามความสนุกของตัวเองไง
ถูกค่ะ
คนอื่นจะเป็นยังไงช่างไม่ได้นะ
ไม่ได้
ค่ะโอ้ยก็คือมาตรการดื่มแล้วขับเหมือนเดิมเลยนะยึดรถด้วยใช่ไหมคะเอารถไปฝากไว้ที่สน.เนี่ยจนกว่าจะผ่านพ้นเทศกาลสงกรานต์ถึงจะเอามอเตอร์ไซค์ไปรับสาวได้นะ
เออ อืมใช่เออ อืม ไม่งั้นต้องใช้บริการนี่ You Drink I Drive นี่เขามีนะจ๊ะเออ
นี่
มีเขาใช้บริการดีด้วยนะมีเด็กๆที่แบบว่า
เขาคิดยังไงเหรอคือโทรไปบอกเขาเงี้ยเหรอ
ตามระยะทาง
โทรบอกเลยโทรแจ้งเขาเลยแล้วเขาก็จะมา
อ๋อ
เฮ้ยเรา
รับตามวันเวลาที่กำหนด
พอละหยุดเดี๋ยวไปหาว่าโฆษณาให้เขา
ไม่ใช่อันนี้
อ๋อ
อันนี้
คือเป็นทาง
เป็นบริการเป็น
เป็นข้อเสนอ
เป็นบริการที่สำหรับใครที่แบบต้องรู้ตัวเองว่าต้องดื่มแน่ๆหนึ่ง
บริการ
ใช่ไหม
มันก็จะเกิดความปลอดภัยทางท้องถนนแต่ว่าเห็นเหล่านี้เขาก็ถูกกฎหมายนะ
อืม
เออจ้ะอ่าจ้ะหมดละ
อ้าวนะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากวันนี้
แล้วคุณวีระวันนี้ไปไหมถึงบุรีรัมย์ไหม
เบอร์ถึงเปล่าไม่รู้ด้วย
ถึงไปแต่ว่าไม่ได้เข้าไปเพราะว่าปรากฏว่า
ไปไม่ถึงไม่ใช่เหรอมีม็อบ
มี ต้องบอกว่ารถอะไรซาเล้งในพื้นที่
ถอนหายใจเฮือกโตๆเลยไหมเฮ้ยก็ลุ้นอยู่ไงลุ้นอยู่
เออ นะไม่ลุ้นอยู่
ค่ะ
นะ
เออ
ค่ะค่ะขอบคุณทุกๆข้อความเลยนะคะคือ คุณตายโยอะค่ะบอกว่า20มิลลิกรัมช้อนชาช้อนเดียวเฮ้ย อะไร
อันนั้นมันอาจจะเป็นน้ำตาลหรือเปล่าเออ
เอ
นะอ้าวขอบคุณทุกท่านนะคะส่งข่าวมาไม่ใช่ส่งข่าวทักทายกันเข้ามานะ
อ
ค่ะ
ค่ะ
พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะพรุ่งนี้มีอีกหลากหลายประเด็นต้องตามพรุ่งนี้มีอะไรต้องตามบ้างการเมืองพี่แหม่ม
อ่าจ้ะ การเมืองพรุ่งนี้ต้องดูอนาคตที่อ้ายปึ้ง
อ๋อ
เออ
วันที่ 31นี่นะก็กรณีพาสปอร์ต
พรุ่งนี้เท่าไหร่พรุ่งนี้ 30ว่าจะโดนถอดหรือไม่ถอด
30
เขาตัดสิน31หรือ30เนาะ
เออ 31แต่พรุ่งนี้เขาก็จะเป็นการ ครั้งสุดท้ายโหม
โหม
ค่ะ
คือจะต้องแบบสนชเขาจะมีการพิจารณาเรื่องนี้กันถูก
ค่ะ
แล้ว
ไหมแล้วก็ลงมติวันที่ 31ซึ่งเจ้าตัวเองบอกเลยบอกว่า
ใช่
ไม่น่ารอด
เหมือนจะรู้อยู่แล้วใช่ไหม
นะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะยุติบทบาททางการเมืองนะไปเลี้ยงหลานดีกว่ามีหลานยังไม่รู้จำไม่ได้
เออ ค่ะค่ะค่ะ
แล้วกรณีบอสอยู่วิทยาพรุ่งนี้จับตาดูนะตกลงฟ้องไม่ฟ้องว่ากันอีกทีพรุ่งนี้นะคะวันนี้เรา
ก็ใช่ก็ต้องดูด้วยเหมือนกันนะ
ค่ะ
3 คนไปแล้วค่ะสวัสดีค่
ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ